เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน บริษัทแห่งหนึ่งฉลองครบรอบ สิบ ปีในวันที่ สิบ พฤศจิกายน คศสองพันสิบเอ็ด นะครับ จึงจัดกิจกรรมมอบโชคให้แก่ลูกค้านะ มีรางวัลใหญ่หนึ่งรางวัลโดยบริษัทนำตัวเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง มาจัดเรียงเป็นรหัส นะครับ สิบ หลักนะครับ ก็ใช้รหัสตามวันที่นะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วส่งให้กับลูกค้า แล้วสุ่มนะ แล้วส่งให้กับลูกค้าแบบสุ่ม นะ จากนั้นจึงใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยสุ่มรหัสเพื่อหาผู้โชคดี จงหาความน่าจะเป็นที่รหัสของผู้ที่ได้รับรางวัลขึ้นต้นด้วยหนึ่งและลงท้ายด้วยสองนะ ก็คือให้หาความน่าจะเป็นก็เริ่มจากสูตรนี้แหละครับ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับ เอ็น อี ก็คือจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ เอ็น เอส คือจำนวนสมาชิกของ Sample Space จำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ก็คือเอาง่ายๆก็คือเราต้องไปนับ จำนวนวิธีที่เป็นไปได้ทั้งหมดจากสิ่งที่เราสนใจ เราสนใจอะไรครับ เราสนใจรหัสเนี่ยขึ้นต้นด้วยหนึ่งลงท้ายด้วยสอง มันจะเป็นไปได้กี่วิธี ตามตัวเลขที่ให้มานะครับงั้นก็เริ่มต้นที่หา เอ็น อี ก่อนแล้วกันนะครับ นะหา เอ็น อี นี้ตัวเลขที่ให้มาเราสังเกตนะมันมีเลขซ้ำแล้วก็มีเลขทั้งหมดสิบตัว นะเออถ้าเราเอาเลขสิบตัวเนี่ยมาเรียงกัน นะครับมันก็จะได้เป็นตำแหน่งสิบตำแหน่งถูกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่างเงี้ยสิบตำแหน่ง นะครับ แต่ทีนี้เขาบอกว่าฟิกว่าตำแหน่งหัวเนี่ยให้ต้องเป็นเลขหนึ่งนะตำแหน่งท้ายเนี่ยต้องเป็นเลขสองงั้นมี มีโอกาส งั้นสิ่งที่เราจะตัวเลขที่ต้องต้องนำมาเรียงกันจริงๆเนี่ยก็คือตัวเลขแค่แปดตัวโดยตัดหนึ่งออกไปตัวหนึ่งตัดสองออกไปตัวหนึ่ง นะครับเออมีเลขอยู่แค่แปดตัว นะ นั่นก็หมายความว่าการหา เอ็น อี เนี่ยเรามันคือการจัดเรียงสิ่งของที่แตกต่างเอ้ยไม่ใช่แตกต่างดิสิ่งของที่ซ้ำกัน นะครับแปดชิ้น นะเอองั้นเราก็ปัญหาข้อนี้นะมันก็คือการเรียง สิ่งของ แปดชิ้น เออ สิ่งของในที่นี้ก็คือตัวเลขนะครับเออในที่นี้ตัวเลขแต่กรณีทั่วไปอาจจะเป็นจริงเป็นเป็นสิ่งของอะไรก็ได้นะตัวเลขแปดตัว นะครับ นะโดยมีเลขหนึ่งซ้ำกันกี่ตัวครับเลขหนึ่งเนี่ยมันมีเลขหนึ่งทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีเลขหนึ่ง หกตัวนะครับหนึ่ง หกตัว มีเลขศูนย์ สามตัว แล้วก็มีเลขสอง หนึ่งตัว ทีนี้เลขสองเนี่ยเราตัดออกไปเลยถูกไหมเพราะว่าเรา fix ไว้ด้านหลังแล้วเลขหนึ่งเนี่ยตัดออกไปตัวหนึ่งนะเพราะเรา fix ไว้ด้านหน้า ทีนี้การเรียงสิ่งของแปดชิ้นหรือตัวเลขแปดตัวในที่นี้เนี่ยมันมีหนึ่งซ้ำ กันห้าตัว นะครับ โดย เลขหนึ่งซ้ำ ห้าตัว นะครับและ เลขศูนย์ ซ้ำ กี่ตัวครับสามตัว เออ การเรียงสิ่งของหรือในที่นี้ตัวเลข ที่มีสิ่งของซ้ำซ้ำนะเรียงแค่แปดตัวนะ fix หนึ่งไปตัวหนึ่ง fix สองไปตัวหนึ่งแล้วนะ เรียงสิ่งของแปดชิ้นและมีสิ่งของซ้ำ การนับกรณีนี้ มันมีสูตรใช่ไหมครับเออมันมีสูตรสำเร็จให้ก็คือ จำนวนวิธีในที่นี้เนี่ยนะครับเราสามารถหาได้จากสูตรนี้ได้เลยครับเอาจำนวนสิ่งของทั้งหมดที่จะเรียงอะนะ สิ่งของตอนนี้เหลือตัวเลขใช่ไหมเหลือแปดตัวแล้วเอาตัวเลขแปดแฟก นะครับเออตั้งแล้วก็หารด้วยจำนวนสิ่งของที่ซ้ำซ้ำกันกี่ตัวครับนะมีเลขหนึ่งซ้ำห้าตัวก็หารด้วยห้าแฟกมีเลข ศูนย์ซ้ำสามตัวก็หารด้วยสามแฟกอย่างเงี้ยครับมันมาจากสูตร n fact หารด้วย n หนึ่ง fact n สอง อ่า n n สอง fact นะที่ซ้ำหารอ่า สิ่งของที่ซ้ำอ่ะเอามาใส่ fact แล้วหารไปเรื่อยๆนะมีซ้ำกันกี่ตัวก็หารกันให้หมดเนี่ยมีซ้ำห้าตัวก็หารห้า fact ซ้ำสามตัวก็หารสาม fact เออใช้สูตรสำเร็จอันนี้ได้เลย นะครับ นะที่เหลือก็แค่คิดเลขออกมานะแปด fact ก็แปดคูณ เจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งถูกไหมเออห้า fact ก็ห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง สาม fact ก็สามคูณสองคูณหนึ่งอ่ะห้าตัดห้า สี่ตัดสี่ สาม สาม สอง สองตัด นะ สามกับหกตัดได้เหลือสอง สองกับสองนี้ตัดได้อีกสุดท้ายเหลือแปดกับเจ็ดคูณกันนะแปด เจ็ดก็เป็นห้าสิบโอ้อันนี้ เอ็น อี นะโทษทีไม่ใช่ เอ็น เอส นะจะได้ เอ็น อี เป็นเท่าไหร่ครับแปด เจ็ด ห้าสิบหกวิธีนั่นเอง อ่ะจบ เอ็น อี นะครับ อ่ะต่อไปหา เอ็น เอส ครับ เอ็น เอส หาไง เอ็น เอส เนี่ยก็คือการเรียง เลข สิบตัว นะครับ โดย หนึ่งซ้ำ หกตัว ศูนย์ซ้ำ สามตัว และ มีเลขสองไม่ซ้ำนะครับเออไม่มีละไม่มีตัวซ้ำแล้วนะเลขสองไม่ซ้ำ เออ อ่าเพราะงั้น เอ็น เอส ก็เหมือนกันเข้าสูตรเมื่อกี้ได้เลยครับนะสิบเลขสิบตัวสิ่งของสิบชิ้นก็เอาสิบแฟกตั้งหารตัวซ้ำครับมีหนึ่งซ้ำหกตัวก็หารหกแฟก มีศูนย์ซ้ำสามตัวก็หารสามแฟกอย่างนี้ครับนะก็จะได้เป็นสิบคูณ เก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณไปเรื่อยจนถึงหนึ่งนั่นแหละครับเออด้านล่างก็หกคูณห้าคูณไปเรื่อยจนถึงหนึ่ง สามแฟกก็สามคูณสองคูณหนึ่งนะหก หกตัดห้า ห้าตัดเลขระหว่างนี้ตัดได้หมดเลยสี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เอาละทีนี้ สามกับเก้าตัดได้เหลือสาม สาม สาม เก้านะ สองกับแปดตัดได้เหลือสี่ สอง สี่ แปดสุดท้ายก็เหลือแค่สิบคูณสามคูณสี่คูณเจ็ด นะครับ ได้อะไรครับสิบคูณ ก็จะได้ เอ็น เอส เป็น สิบคูณสาม สามสิบ นะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคูณสามสิบได้เป็นเท่าไหร่ อ่ะ อ่ะเป็นสิบคูณสามมาคิดเลขหน่อยหนึ่งนะครับ สิบคูณสามคูณสี่ คูณเจ็ดนะเป็นแปดร้อยสี่สิบครับเออ นะอันนี้คือ เอ็น เอส เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ P ของเราก็ทำไงครับเอา เอ็น อี ตั้งครับห้าสิบหก หารด้วยแปดร้อยสี่สิบนั่นเอง นะครับ อ่ะสุดท้ายตัดหน่อยนะครับเออ เออ ก็เอาอะไรตัดได้นะครับเออเอาแม่แปดตัดได้นะแปด อืม แปดเจ็ดห้าหกเออแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดห้าสี่สิบก็ได้เป็นเจ็ดส่วนหนึ่งศูนย์ห้าตัดได้อีกไหม โอ้แม่เจ็ดตัดได้ครับเออเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดอ่าหนึ่งเจ็ดอันนี้ทดไปสามเจ็ดห้าสามห้าสุดท้ายได้เป็นหนึ่งส่วนสิบห้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งส่วนสิบห้าครับ จบนะ